น้ำพริกผัดปลากระป๋อง
อร่อยแซ่บถึงใจ
ข้าวหมดหม้อ
ผักหมดเป็นถาดๆนะคะ
แล้วดูให้จบท้ายคลิปมีกิจกรรมให้ลุ้นรางวัลฟรี
วันนี้จะทอดไข่ชะอมด้วยตีไข่ใส่ซอส
ด้วย
และใส่ชะอมลงไปคลุกๆ วันนี้จะใช้กระทะจีนวัทลักตาหัวม้าลายใบโปรด
ตั้งกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมัน
วนน้ำมันที่ร้อนให้ทั่วกระทะแล้วเทออก เราจะทอดไข่ชะอมแบบไม่ใช้น้ำมัน ใส่ไข่ชะอมและเกลี่ยให้เขากระจาย กระทะใบนี้มีโครงสร้างสามชั้น
ช่วยลดการติดของอาหาร
ตักพักไว้รอหั่น
จากนั้นก็ใส่น้ำมันที่เราเทออกไปเมื่อกี้
จะเจียวหอมแดงและกระเทียมให้เขาสุกและเกรียม
จากนั้นก็ใส่ปลากระป๋อง
เอาตะหลิวสับๆให้ละเอียด
ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว
กระชับรสชาติด้วยผงปรุงรส
และใส่พริกป่น
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อต้องรสจัดผัดจนเขางวดแห้งขึ้นก็ใส่ลูกโดด
น้ำพริก และปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวหอมๆ
ผัดให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยน้ำมันใบเดิม
จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ
ด้วยเหลือน้ำพริกติดก้นกระทะไว้หน่อย
เอาข้าวเย็นลงไปผัด
จะเสิร์ฟเป็นชุดน้ำพริกกับผักสด
หรือจะจัดเป็นชุดข้าวคลุกน้ำพริก
แต่เครื่องเคียงพร้อมกินตอนนี้หัวม้าลายเขาจัด
และ
private sale
ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ซีบ้าช็อปทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันนี้
ถึงเจ็ดกันยาหกแปด
และกิจกรรมพิเศษ
เพียงแคปหน้าจอนี้
ช็อปสินค้าที่ซีบ้าโชว์รูมและซีบ้าเอาท์เลทแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นจับฉลากของรางวัลฟรีค่ะ
ไป